สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4PLAY-GAME และสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาลง Windows ใน Steam Deck นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปลง Windows กันเนี่ย ผมขอแนะนำคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปกติแล้วการลง Windows ใน Steam Deck จะมีหลักๆ 2 วิธีที่เขานิยมกัน 1. คือลง Windows เพียวๆเลยทับไปเลยนะครับ Steam OS เนี่ยจะใช้ไม่ได้เลย นั่นคือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 นั่นก็คือการลง Dual Boot Steam OS ก็ยังอยู่และลงตัว Windows เพิ่มเข้าไปด้วย หลายๆคนอาจจะสงสัยอีกนิดนึงว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนั้นทำไมเราไม่เลือกวิธีที่ 2 ล่ะครับ เราจะได้ Steam OS แล้วก็ Windows ด้วยในตัว ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเราลงวิธีที่ 2 เนี่ย พื้นที่ที่เครื่องจะใช้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะว่าต้องรองรับทั้ง 2 OS นั่นเองนะครับ รวมไปถึงวิธีการติดตั้งก็ยุ่งยากกว่าด้วย แลกกับการที่เราได้ 2 OS นั่นเองครับ ลองเลือกดูนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับคุณผู้ชม เมื่อเลือกได้แล้วเนี่ย มาดูคลิปนี้กันก่อนเลยครับ นี่ก็คือ EP ที่ 1 ในการลง OS แบบเพียวๆ ลง Windows 11 ทั้งดุ้นเลยนะครับ ย้ำอีกครั้ง Steam OS ในวิธีนี้เนี่ยจะหายไปเลยนั่นเองนะครับ สิ่งต่อมาครับ นั่นคืออุปกรณ์เสริมที่คุณผู้ชมควรจะต้องมีในการลง Windows นะครับ นั่นก็คือสิ่งแรกเลยครับ นี่เลยครับคุณผู้ชม Flash Drive สำหรับ Flash Drive เนี่ยผมแนะนำเป็น Flash Drive ที่มีขนาดเกินกว่า8 กิกขึ้นไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมถ้าใครจะซื้อ Flash Drive ใหม่เลยเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับ เหมือนของผมเนี่ยเป็น Flash Drive ที่มีหัวเป็น USB-A นะครับ แบบนี้ ถ้าซื้อใหม่ก็ซื้อเป็นหัวที่เป็น USB-C ไปเลยก็ได้ เพราะว่าคุณจะไม่ต้องใช้ตัวแปลง OTG แบบนี้นะครับ มันจะสะดวกมากขึ้น อย่างที่ 2 แนะนำต่อเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือตัวแปลง OTG ในกรณีที่เป็น Flash Drive USB-A เหมือนผม แต่ตรงหัวแปลง OTG เนี่ยแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง คุณจะต้องเช็คด้วยนะครับว่า OTG ตัวที่คุณผู้ชมซื้อมาเนี่ยรองรับกับการอ่านข้อมูลกับ Steam Deck และ Flash Drive หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนของผมเนี่ย2ตัวนี้เสียบแล้ว แปลงมันจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมปึ๊บ มันจะเป็นหัว USB-C เห็นไหมครับ แปลงแล้วตัว Steam Deck มองไม่เห็นเวลา boost ตัว Windows แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นแบบนี้ นี่ครับ แบบ Full Stream เนี่ย เป็นอะแดปเตอร์เลยเนี่ย หลายๆพอร์ตเนี่ย ส่วนใหญ่จะมองเห็นนะครับ ย้ำเลยสุดท้ายนี้ถ้าเป็น OTG แบบอันเล็กๆ แบบนี้เช็คก่อนนะครับว่าสามารถ boost ตัว Flash Drive ได้หรือเปล่า นั่นเองครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าไม่มี Flash Drive แต่มีตัว SD card ก็สามารถใช้แทนได้เหมือนกัน เพราะว่าตัว Steam Deck เราสามารถเสียบ SD card แทนได้นั่นเองนะครับ แต่ไม่ว่าคุณผู้ชมนะครับจะเลือกเป็น Flash Drive หรือว่า SD card ก็ให้เช็คด้วยนะครับว่าเมื่อเอาไปเสียบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยสามารถเสียบใช้งานได้ เพราะว่าสุดท้ายเราจะต้องนำเอาไป ทำเป็นตัวแปลงสำหรับตัวลง Windows ด้วยคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมทั้งหมดแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็นำไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ แล้วทำเป็นตัวลง Windows กันต่อเลยครับ หลังจากที่เราได้นำแฟลชไดรฟ์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับมาต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการดาวน์โหลด Windows 11 ครับ ซึ่งมี 2 วิธี 1 คุณผู้ชมเข้า Google ก็ได้ แล้ว search ว่า Windows 11 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะ นำคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่ลิงก์นี้ หรือถ้าใครไม่มั่นใจ เข้ามาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ 4PLAY-GAME ของเราได้เตรียมขั้นตอนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โดยที่เป็นข้อที่ 1 นั่นเอง คลิกที่คำว่าคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาที่หน้าดาวน์โหลด Windows ลิงก์เดียวกันนั่นเองครับ เราจะเลือกเป็นสร้างสื่อการติดตั้ง Windows 11 ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะมีไฟล์ ที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือตัว Windows 11 Setup แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นคลิกเปิดขึ้นมา แล้วก็ขั้นตอนแรกก็กด Accept ไปนะครับ ข้อที่2นะครับ ก็คือเลือกภาษาของ Windows ตรงนี้ใครที่เหมือนผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็ทำการ next ต่อได้เลยครับ เมื่อมาถึงตัวเลือกที่3เนี่ย มันจะมี2 choice ให้เลือกครับ แต่ในคลิปนี้เราจะเอาแบบง่ายที่สุด นั่นคือเลือกข้อแรกไปเลยครับ USB Flash Drive ตรงนี้นะครับ ข้อแรกต่อไปได้เลยครับ next ครับ และในขั้นตอนที่ 4 ครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ ก่อนที่จะ next เนี่ย ให้เช็คตรงนี้ให้ดีๆก่อนนะคุณผู้ชมว่า drive ที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนเครื่องผมเนี่ยเป็น drive G ว่าใช่ flash drive จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้ทำการ refresh drive list ตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย ของผมเนี่ยเมื่อชัวร์แล้วว่าเป็น flash drive จริง ๆ กด next ต่อได้เลยครับ เอาละขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชม รอยาวๆไปเลยครับ ตอนนี้เราเตรียม Windows ใน USB ของเราเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนจะนำไปติดตั้งเย็นๆก่อนครับคุณผู้ชมมันมีอีกหนึ่งขั้นตอน นั่นก็คือขั้นตอนที่ 2 ครับ โหลด Driver สำหรับ Windows นั่นเอง ซึ่งก็คือคลิกข้อที่ 2 ไปได้เลยเช่นเดิมนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ และเมื่อคลิกเข้ามาเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบนี้เนี่ยให้เราทำการโหลด Driver ต่างๆ ที่ตามตรงนี้เลยนะครับผู้ชม Windows Driver ตรงนี้นะครับ ก็จะมี APU Driver คลิกเข้าไปครับ Wi-Fi Driver คลิกครับ Bluetooth SD card แล้วก็ Audio จะมี 2 path นะครับ1/2 แล้วก็2/2 แค่นี้เลยครับ หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอาไฟล์ทั้งหมดนี้ไปใส่ใน USB ของเราเตรียมรอไว้เลยครับ นี่ครับ USB ของผมใช่ไหมครับ ผมทำการสร้างโฟลเดอร์สักหนึ่งอันก็ได้ เพื่อที่ทำการแยกไฟล์แล้วก็จะได้ไม่งงด้วยว่า driver นะครับ อันนี้ชื่ออะไรก็ได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะเอาไฟล์ driver ทั้งหมดที่อยู่ในดาวน์โหลดเครื่องผมเนี่ยไปไว้ใน USB แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม ตัว Flash Drive ของเราเนี่ยจะต้องมี 2 อย่าง 1. ตัว Boot สำหรับลง Windows และ 2. Driver เมื่อครบทั้ง 2 อย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรานำ Flash Drive ของเราไปลง Windows กันเลยครับ กลับมาที่ Steam Deck ของเราพร้อม USB ที่ทำเป็นตัวแปลงติดตั้ง Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเสียบ ลงไปแบบนี้และเสียบไปที่ ด้านบนนะครับ ช่อง USB-C ของเรา ย้ำอีกครั้งของผมเนี่ยเลือกเป็นวิธีการใช้ USB แล้วก็ตัวแปลง OTG adapter นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยทำการ shutdown เครื่องนะครับ กดปุ่มค้างไว้ power แล้วก็เลือกเป็น shutdown นะครับ confirm ไปเลย เมื่อเครื่องปิดสนิทเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราทำการกดปุ่มลดเสียง ด้านซ้ายมือนะครับ ค้างไว้ปึ๊บแบบนี้ และด้านขวากดปุ่มเปิด 1 ครั้ง แล้วก็ปล่อยนะครับ แต่ปุ่มลดเสียงยังค้างไว้นะครับ แบบนี้เลย ปึ๊บจนกว่าเครื่องจะติดครับ แบบนี้ครับ ถึงจะปล่อยได้ นี่ครับ เราจะเห็นได้ว่า Drive จะขึ้นมาเยอะมาก ๆ คุณผู้ชม ให้เราสังเกตว่าอันไหนคือ USB ของเรา เหมือนของผมจะเป็นอันที่ 3 USB Drive วงเล็บ SanDisk นะครับ แล้วก็กดปุ่ม A ได้เลยครับ เมื่อถึงหน้าจอนี้เนี่ย เริ่มต้นนะครับ เลือก next ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นกด install now ครับ เมื่อถึงหน้าจอนี้เนี่ย ถ้าใครมีตัวคีย์สำหรับลง Windows แท้นะครับ ให้ใส่ไปได้เลย หรือถ้าใครไม่มีเหมือนผมเนี่ย ให้เลือกเป็น I don't have product นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นี่ข้อความตัวเล็กๆเนี่ยครับ อาจจะดูยากนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำการไฮไลท์ให้นะครับ ตรงนี้เลยคุณผู้ชม I don't have product key เลือกไปเลยครับปึ๊บ และเมื่อถึงหน้าจอเลือกรุ่นของ Windows ผมแนะนำสรุปแบบนี้เลยแล้วกัน อย่างแรกสุด อย่าเลือก Windows ที่มีไอตัวพวกตัว N นะคุณผู้ชม อย่างที่ 2 เลือก Windows 11 Home หรือไม่ก็ Windows 11 Pro ไปเลยนะครับเผื่อคุณผู้ชมจะซื้อคีย์ทีหลัง เพราะว่า 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ผมเลือก 11 Pro นะครับ ไม่มี N นะ แบบนี้เลยนะครับ กดปุ่ม next ครับ และเมื่อถึงหน้าจอนี้เนี่ย ให้ทำการเลือกเป็น Custom Install Windows ด้านล่างนะครับ ข้อที่ 2 ขั้นตอนต่อมาครับ เมื่อมีหน้าจอที่มี Drive เยอะๆเนี่ยให้เรา delete Drive ทิ้งให้ทั้งหมดเลย ย้ำอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เป็นการลง Windows แบบ OS เดียว ยังไม่ใช่ Dual Boot นะครับ ให้ delete ออกไปให้หมดเลยครับ delete ทีละ drive ไปเลยครับ กดโอเค delete ทิ้งครับ รอสักครู่หนึ่ง delete ครับ โอเค drive ไหนที่มันไม่สามารถ delete ได้ก็ ลองไล่ๆดูนะครับ มันจะต้องลบบาง drive ออกไปก่อนถึงจะลบ drive ก่อนหน้าได้ นี่ครับ ผมก็ลบลบไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราทำการลบ drive ในเครื่องทั้งหมด และก็เหลือแค่เพียง1 drive แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปครับ นั่นก็คือการ สร้าง drive สำหรับตัว Windows ซึ่งปกติแล้วหลายๆคนรู้จักเป็น drive C drive D ใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละครับ ขั้นตอนนี้เลย โดยการกดปุ่ม New และใครที่ต้องการสร้างมากกว่า 1 drive โดยการแบ่งก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ได้ แต่ ในกรณีการแบ่งนะครับ ถ้าเราต้องการใส่ตัวเลขแบบ manual เนี่ย แนะนำว่าให้ต่อคีย์บอร์ดเถอะ ไม่เช่นนั้นจะลำบากมากๆ คุณผู้ชมลำบากจริงๆ แต่เหมือนผมไม่ได้มีปัญหาสร้าง drive C ได้เดียวเลย กด apply ไปเลยครับ นี่ครับ แล้วกดโอเคปุ๊บ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชม สังเกตดีๆนะครับ มันจะมี drive อยู่ 3 ตัว หลังจากที่ทำการ format เรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อเป็นการสร้าง drive for Windows ให้เลือก drive ที่มีพื้นที่มากที่สุดของผม 476 นะครับ ตรงนี้ตัวที่ 3 ล่างสุดเนี่ย พื้นที่มากที่สุดนะครับ แล้วกด next ได้เลยครับ ให้มันทำการลง Windows ยาวๆไปเลยครับตรงนี้ ในกรณีของเครื่องคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่หลังจากมันเตรียมตัวลงไฟล์ Windows เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วมันจะรีสตาร์ทเครื่อง 1 ครั้ง แล้วมันไปค้างอยู่หน้าตัว Steam OS นานๆเนี่ย วิธีการแก้ไขนั่นก็คือถอดตัวแปลง OTG หรือว่าอะแดปเตอร์ออกจากเครื่องก่อนนะครับ แล้วให้ปิดเครื่อง 1 ครั้ง หลังจากนั้นเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ นะฮะ มันก็จะ บูสต์หน้าติดตั้ง Windows ขั้นตอนถัดไปให้เราเลยครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้เนี่ย เราจะเริ่มเลือก Country หรือว่า Region ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เลือก Thailand ได้เลยครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอ Thailand ครับ นี่ครับ Thailand แล้วก็กด Yes ครับ ขั้นตอนต่อมานั่นก็คือเลือกภาษาของคีย์บอร์ด ภาษาแรกส่วนตัวของผมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลือกเป็น US กด Yes ครับ และมันจะถามว่าให้เลือกภาษาที่ 2 ในเครื่องด้วยหรือเปล่า ถ้าเราต้องการเพิ่มเหมือนผมก็กด add layout ตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งกด skip นะครับ กด add layout ก่อน แล้วก็เลือกภาษาไทยครับ ในคีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ภาษาไทย Thailand นะครับ ปึ๊บ next ครับ แล้วตรงนี้มันจะเลือกรูปแบบของภาษาไทย เราก็เลือกไทยเกียรติมณีอันบนสุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ add layout ไป ขั้นตอนนี้เราก็ทำการเชื่อม Wi-Fi ให้กับเครื่องเลยครับ ขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ เนื่องจาก Windows เนี่ยมีการอัปเดตวิธีการติดตั้งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ บางขั้นตอนถ้าคุณผู้ชมไม่มีไม่ต้องตกใจ หรือบางขั้นตอนถ้าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเช่นเดียวกันครับ เอาละณตอนนี้ของผมก่อนขั้นตอนต่อไปครับ เขาจะถามว่าให้ตั้งชื่อเครื่องหรืออุปกรณ์ของเราตรงนี้ เราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ และขั้นตอนต่อมาหน้าจอนี้เนี่ยเขาจะถามว่าให้เราติดตั้งอุปกรณ์นี้เนี่ยสำหรับอุปกรณ์อะไรใช้กับใครนะครับ เราเลือกข้อแรกเลยครับ Set up for personal use ก็คือใช้ส่วนตัวนี่แหละครับ next ได้เลย ขั้นตอนถัดมาครับ ก็คือการล็อกอิน Account ของทาง Microsoft ในกรณีนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่มี Account นะครับ ให้ทำการกดสร้าง Create One ตรงนี้ได้เลย หรือไปสร้างในคอมพิวเตอร์ก็ได้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยมาล็อกอิน ซึ่งของผมเองเนี่ยเป็น Account ดั้งเดิมสมัยนู้น Hotmail ครับ <laughs> ยังใช้อยู่นะคุณผู้ชม หลังจากทำการใส่ PIN เรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาครับ มันจะถามว่าเครื่องเราเนี่ยจะเปิด Location ไหม จะเปิด Find My Device ไหมนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยให้ดูทีละหัวข้อ แต่ส่วนตัวของผม ผมจะปิดทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าผมต้องการเครื่องแบบลื่นๆนะครับ ปิดพวก device ต่างๆ ให้หมด ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็กด accept ไป อันพวกนี้ผมก็จะไม่ทำการติดตั้งอะไรเหมือนกันนะครับ ก็เลยเลือก skip ไปครับ ขั้นตอนนี้เขาจะถามว่าให้เราเนี่ยเชื่อมต่อตัว OS หรือว่าเครื่องของเรากับตัวมือถือหรือเปล่า ถ้าใครเคยทำนะครับ โดยใช้ QR code สแกนเนี่ยก็ทำไปก็ได้ แต่ของผมเองอย่างเช่นเดิมครับ ไม่ทำครับ กด skip ไปเลย หน้าจอถัดมาครับ เขาจะถามว่าให้เราทดลองใช้ตัว Microsoft Office หรือเปล่าแบบฟรีนะครับ Office 365 ผมไม่ใช้ครับ ก็ทำการเลือก decline ไปนะครับปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งคุณผู้ชม นี่ เหมือนกับว่ามันจะเตรียม Windows ให้เราใกล้จะเสร็จมาก ๆ แล้วครับ ขั้นตอนนี้ เราเกือบจะลง Windows เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมบางคนบอกลงเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอครับลุง ถ้าลงแค่ Windows เพียวๆถูกต้องครับ เราลงเสร็จแล้ว แต่อย่าลืมครับ เรามีตัว Driver ที่เราโหลดใส่ USB Flash Drive มาด้วย ก็ต้องลงต่อให้เรียบร้อย รวมไปถึง ถ้าสังเกตดีๆ หน้าจอของเราตอนนี้มันหมุนผิดด้านอยู่นะคุณผู้ชม วิธีการ แรกเลยนะครับ ให้เราหมุนหน้าจอกลับมาเป็นปกติก่อน ให้ใช้นิ้วนะครับ จิ้มไปที่จอค้างไว้ เพื่อเป็นการคลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น Display Setting ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้เลยคุณผู้ชม Display Orientation เนี่ยครับ นี่เลือกเลยครับ หมุนจอไปเลยที่ถูกต้องต้องเลือกเป็น อันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> แล้วก็เลือกเป็น Landscape นะครับ ล่างสุดเลยปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็กด Keep Change ก็จะกลับมาเป็น Windows แนวนอนที่เราถนัดและก็คุ้นเคยกันแล้วครับ แล้วก็ไปต่อของการลง Driver ที่อยู่ในตัว Flash Drive ของเราเลยครับปึ๊บ มีอะไรบ้าง ในตรงนี้เราก็สามารถใช้ Touchpad ได้แล้วนะครับ เลือกเป็น Driver Folder ที่เราสร้างไว้ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ลง Driver ทีละตัวไปได้เลย อีกหนึ่งสิ่งที่อยากแนะนำครับ นั่นก็คือการตั้งค่าคีย์บอร์ด ในกรณีนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่มีคีย์บอร์ดเหมือนผม และต้องการพิมพ์มันก็พิมพ์ไม่ได้ถูกไหมครับ ให้เรียก Layout Keyboard ของ Windows ขึ้นมาช่วย วิธีการก็คือ คลิกที่ขวาล่างครับ ที่เป็นภาษาของเครื่องเราเนี่ย เหมือนของผมตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษก็คือ ENG ตรงขวาล่างเนี่ยแหละครับ คลิก แล้วก็เลือก More Keyboard Setting ล่างสุดเลยนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างเลยคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Typing เลือกที่หัวข้อ Touch Keyboard นะครับ ขยายมันขึ้นมา ให้เราติ๊กเลือกนะครับ หัวข้อ Show the Touch Keyboard ตรงนี้เนี่ยแหละครับปึ๊บ ไปด้วย แล้วมาดูกันครับ เวลาผมทำการพิมพ์ในช่อง Search กดอีกครั้งครับ คีย์บอร์ดแบบซอฟต์แวร์ในโปรแกรมเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สามารถใช้ได้ทั้งเมาส์และก็คีย์บอร์ดเลย และสิ่งสุดท้ายครับ ในการเตรียม Windows นั่นก็คือการอัปเดต Windows ให้เรียบร้อย วิธีการครับ ให้คลิกที่สัญลักษณ์ Windows ตรงด้านล่างที่แถบ Taskbar นี่แหละครับปึ๊บ แล้วก็ Search ด้านบนว่าอัปเดต UPDATE นะครับ มันจะมีคำสั่งขึ้นมาว่า check for update ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วคลิกคำว่า check for update ครับ ถ้าในกรณีมันจะให้เรา restart เครื่องเราก็ restart เครื่องให้มันเลยนะครับ อัปเดตตรงนี้เช็คประมาณ 2-3 รอบ ถ้าไม่มีอัปเดตแล้ว เราสามารถเริ่มใช้เครื่องได้จริง ๆ เลยครับ นี่คุณผู้ชมดูอัปเดตเยอะมากๆ อัปเดตให้เสร็จก่อนแนะนำก่อนเริ่มใช้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาขัดใจตอนมันอัปเดตระหว่างเล่นนั่นเองครับ ยังไงคุณผู้ชมก็ลองทำตามดูนะครับ การลง Windows จริง ๆ แล้วไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นเลย หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์และกดติดตามรวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิธีสอนอื่นๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปอัปเดต Windows ก่อนครับ สวัสดีครับ